นี่ของจริง ยังบ่เลยมึงขึ้น
ของจริงอีหลีตา
ฮะ
ของแท้
เงืดบ่
งึด
เงืด
ถูกทุกงวด
เนาะ เมื่อนา
แต่ละก็นั่นลงมาถึง
เมื่อนาบอกไม่นี่เบิ่งตัวนี้ได้บ่นี่ โอ้ยเรียกมัน
งวดนี้ เขาตรงเป๊ะวะว่า
เตะ บนล่างถือว่า
โอ
เขาจัดกูสามศูนย์ไม่บอกใช่กันไหมศูนย์เรียกไว้มาด้วยกันสามนี่คือไหนบักไงหรอเขาดอกศูนย์สามพนะ
้ ว่า เออ
ห่วย ประจางมันมีหก
มามาถือคักถือแน่เถอะเด้
เนาะเขียนให้พร้อมไม่ได้กลับเนี่ย
มาถือโพดถือโพดเดี๋ยวกันถือ ความหมาย ซ้อนกันมาเลยที่บ้านนี้เนาะ ซ้อนซ้อนเริ่มที่กันเข้ามาที่กันเข้ามาแล้ว
ฮะ งวดที่มาว่ามันจะนี้ห่วย
นะ
รักเด็กคือปวด อยู่ในแปด
งวดงวดที่มาแม่นตัวนี้ใส่ละเอาหลักฐานขึ้นโซ่เพิ่นเนี่ยแม่พอ
แปด
เอาหลักฐานขึ้นโซ่เขาเจ้าเนี่ยนี่
หกเจ็ดพนะเพี้ย โดยไม่ได้กลับเลย
ใส่ละ
นะ เที่ยวแล้วไม่ได้กลับ
ใส่เลขมันไปถืออยู่ใส่เดี๋ยวนี้
นี่ในหกเจ็ดนี่
โอ้เลขโอ้เลขหกเจ็ดเออเออนี่ถือกี่เดียวล่ะพ่อ
ผู้จุดไหน
เออ
ใส่ครับตาตาโชว์นะ
ฮะ จุบ
โอ้แมนอีหลี
ออกหกเจ็ดเด้อพ่อพี่น้องเลย
เมืองเกิ้งอยู่ปุ่นน่ะ
ห่วยบ่
โต
สมสมฉายาปรมาจารย์นี่ดีตัวนี้จะปรมาจารย์แห่งยุคตัวนี้
กลับแม่ บ่ได้โจแม่เนาะ
บ่หลายโต
อ่า
หกเจ็ดนั่นมีโตเดียว
เฮ้ย
อ่า
มาดู
เอากันเตียงดีไรเอาสามร้อย
ศูนย์ศูนย์สาม ศูนย์สามเอ้ามันจะได้เยอะ
เอฟ ซี ฝากมาให้
นาน
อ่า เอฟ ซี ฝากมาให้สามร้อย
ไหลมาสาธุ
อ่า พระเจ้าฝากมาให้
พระพระก็โอนมาอีกแล้วกำลังถามบัญชีกันหกเก้าสิบ
เนี่ย บ่ ค่าที่โอนเงินมาให้บ่
เออ
เป็นแต่เดี๋ยวค่าเราไว้ให้ลูกให้เต้าจังหน่อยมั้ง
ค่อยดู ตัวก็ได้หลายอยู่ดอก
ถือครับถือแน่สามงวดติดแล้ว
เป็นปีแล้วมั้ย มันไม่ซ้ำหมดเป็นปี
ห้าสิบงวดละ
หาที่ว่า
ห้าสิบงวดอ๋อสูตรนี้ห้าสิบงวด
สูตรนี่ห้าสิบงวดได้เนี่ย
ประวัติของท่านออกมาห้าสิบงวดไม่ผิดแม่นี่เนาะ
แมนแมนแมนห้าสิบห้าสิบงวดไม่เป็น
บอกแล้วประวัติของแกน่ะไม่ผิด
สูตรนี้ไม่ผิดเลย
ไม่ผิด
ห้าสิบงวดบ่เคยผิดกะสิแม่นสิผิดกะสิผิดงวดสิฮอดนี่นะเนาะพอนะ
บ่ผิดอีกงวดเดียว
แล้วงวดหน้าสิเอายังมาสู่ตาเอาเอาวิชาของไป
ยังมันท่านเห็นมัน
บ่เอาสูตรเอาสูตรจักงวดมามาลุย
อืม
งวดที่มา
งวดสิมา
แล้วที่ที่มักสุดได้เลยพระเอกน้อยก็มี
พระเอกน้อย
ยี่สิบงวดบ่ผิดก็มี
โอ้
แปดสิบงวดบ่ผิดก็มีร้อยงวดบ่ผิดก็มีเอาพระเอกนี่มันก็ได้
บ่
แล้วที่สิใจ
เอาขวดน้ำหวานออกมาก่อน
ใช่ ชิ้นอย่างเรามันเรา
เอาจิ้งแดงว่าเป็นหยังหรอกพ่อ จิ้งแดงว่าเป็น
อันนี้ยาสูบผู้เฒ่ายาพันนี่ละเว้ยเงินพอดีก็หลายแท้
อ่า อย่าสูบ เอาเงินหลาย
บ่แม่นเฮียแล้วบ่นั่นน่ะว่างไว้นั่น
บัด เอาให้แล้วบัดขาสิกลับสิขอขึ้นอยู่ดินี่ เออ
โอ้หลายอยู่ตัวเอาไว้นี่ละ
เออเอาไว้ฮะนะ
ห้วยมันบาป
เออ
รักกันคนจะไหน
เอฟซีฝากมาให้
นี่
มันฝากมาตั้งแต่หลายมื้อแล้วล่ะ
ท่านที่เลยเนาะ
มันลืมข้าวมาหอดย่ามไหนมันลืมข้าวยาม
นี่แหละก็ว่าไม่เอกมาได้เกี่ยวศอกตึ้งมันก็ล้มหรอก
สมศักดิ์ศรีสมศักดิ์ศรี
เนาะ
สกสมศักดิ์ศรีขนาดได้งวดนี่
นี่
เอาถือถ้าอันนี้มันค่อยคือนี่นะ
โอ้เป็นคำสุดท้ายเนาะถึงแล้ว
ครับ งวดสิมาสิปล่อยเมื่อใดหรอพ่อ
ก็เราเก้านี่แหละ ยังว่าจะปล่อยไงคนที่ขากันยังว่าเรา
บอกคนสิฆ่ากันแต่ถ้าปล่อยเร็วคนฆ่ากันรวด
อืม ขายดี
เอาชี้ซะเปียง
ฮะ
งวดสิมาปล่อยวันที่หนึ่งสี่สี่โมงรถเปียง
เฮ้ยให้โอกาสเทียดแหน่มันหมู่ช่วยจะได้เจ็ดมือวันนี้ช่วยที่หมู่ก็ได้เรียกร้อยตัวเนาะช่วยได้ข้ามไม่ได้ โอ้ยว่าฉันโอ้ยโอ้ย
เอาให้มันคักๆงวดสิมาโอ้มันจังคักแล้วคนคนในโชคได้ใช้น้ำหลายอยู่นี่นี่ปู่
จังบ่
ว่า
เต็มประเทศ
ทั่วประเทศ
เดี๋ยวนี้ทั่วมาเป็นแถบ
อืม
ที่โอนนู่นไหน
เรียกว่ามาน้ำกันว่ามาอีหลีตัวนี้
บ่
เออ
จะไปซื้อ
ตายอ่อนซ่อน
อันซ่อน มันคักไหม
คักละเนาะตา
ผู้ลงคนว่าเอาคือมันขึ้นใหม่เอามันก็มาจังซี่
อ้าวสิเฮ็ดจังไหนติ
จะเสียจังไหนเลยว่าจังซี่
อืม
เฮ็ดตามสูตรมันเลย
หกเจ็ด
เขาไปขัดบ่ได้เด้หมอเนี่ยไปได้สร้างเด้
ครับ
ขัดบ่ได้ดิ
โอ้ขัดบ่ได้
ก็ตามของแกล่ะแกมาจังซี่ไปจังซี่
อืม แต่ว่าข้อสำคัญนี่งวดสิมานี่สิเปลี่ยนสิเปลี่ยนสูตรบ่เท่านั้นล่ะเนาะพอเนาะ
บ่
เฮ้ยสิเฮ้ยสิเอาบักเก่าออกมาอีก
บ่สูตรเฮ็ด บ่บ่เอา
หลายสูตรปานไหนตัวสิเฮ็ดออกมาได้ซ้ำนี่นี่มันหลายสูตรปานไหนคัดกรองออกมา
ยี่สิบสูตร
สี่สิบสูตร
ยี่สิบสูตร
สี่สิบ
ยี่
ยี่สิบ ยี่สิบ
สองสองศูนย์สูตรอืม
ยี่สิบเศร้ามันต่อไปโอ้เศร้าเศร้า
กองใช้กัน
อ่า
บักหามือออกก็มีบักหามือ
เอามากองใส่กัน
ต้องมาหลายตัวหามือ
ใส่ผ้าขาวตองแล้วตองอีก
ตอนแล้วมันไม่ได้มีหามือไม่ซื้อกันจำหลาย
ครับ
บ่มาเฮ็ดคนพวกมันซื้อ
อืม
จำหลายบ่ออกใช้กัน
คัดกล่องคัดคัดกล่องเนี่ย
กองเขาก็แน่ก็เรียกได้ที่นี่แล้วก็ยังบอกเมื่อคืน
อืม
แปด
ป่านนี้ตัวมันค่อยเฮ็ดป่านนี้ล่ะค่อยถือกเนาะพอเนาะ
มันน่าที่อีก
ถือกไหม
ถึงทุกงวด
ทุกงวด
นะ
แน่นอน
เออ
ไปแล้วมาเลยยังบอก
อืม
พอแล้ว
ไปแล้ว
ออกมาใส่เฮาบับแป๊บบับแป๊บเลย
เงินเงินไปรถตรวจผู้ขากับผม
เลขทั้งหมดนี่มีเลขอยู่สิบเอ็ดตัว
โอ้ยกอง จุดให้ก็คักนะ
เออมีเลขมีเลขอยู่สิบเอ็ดชุด
ตัวเล็กที่มา
เลขสิบเอ็ดชุดถือนี่บ่แม่นธรรมดาเลขร้อยตัวเนาะมาคัดเดี๋ยวตอนนี้มันก็บ่ถือว่าบ่ธรรมดาปานใดแล้วนี่
เมื่อไหร่
แมน
บ่แม่นธรรมดานี่
เมื่อไหร่
อืมเลขคำนวณมันก็สิหลายตัวแหน่บ่แม่นเลขไปเอาน้ำกกใหม่เนาะเห็นตัวเดียว
แมน
ถือคน
ถือกแล้วเนาะตา
เจอกันตัว
ถือกบ่กลับพร้อม
บ่กลับบ่
แม่นบ่
เขาก็ถามอยู่ บ่ต้องกลับคือคนบ่เก่ง
นั่น
บอกมือขึ้น
ครับ
หน่วยชีพนี่เฮ็ดหน่วยชีพเป็น
บ่ต้องกลับเลย ครับ
ลักลอยก็เป็น
ครับ
ลักมือละแสนนี่ไปแต่บ่บอกคนทุกมัน ลักลอยให้เป็นแต่บ่บอก
อืมวิธี
มันสิเขาสิซับซ้อนกัน
วิธี วิธีเฮ็ดเฮ็ดออกมาทีละหลักก่อนบ่ว่า
มันมีเสียอยู่
บ่
มีเสียด สูตรได้มาแห้งสูตรได้แห้งงวดที่มาเสียวสูตรยี่สิบสี่งวดบ่ผิดจังซี่ให้
โอ้งวดสิมานี่สิปล่อยสูตรยี่สิบสี่งวดบ่เคยผิดจักเที่ย
อืม
ผิดกับผิดสิงวดสิมานี่ล่ะที่บอกว่า
ไม่สหันว่าบ่ผิด เอาบักน้อยออกบักน้อยว่าผู้ขามันนอนหมดแล้วคือผู้ขาออกจากเขาเสียแน่มันบอก
ว่า โอ้สิปล่อยพระเอกหน่อย
พระเอกหน่อย
โอ้
ดาวรุ่งงวดดาวรุ่ง
ดาวรุ่ง ดาวรุ่งซุปเปอร์สตาร์พุ่งแดง
ยี่สิบสี่งวดบ่ผิด
อืม
ที่ไปยี่สิบสี่งวดบ่ผิดดาวรุ่ง
อืม
เสียบ่เสียก็ตามบนล่างอีกตั้งหาก
ไว้เชียร์แหม่เนาะเชียร์อยู่
ไม่มาด้วยกันอีกตั้งหาก
อ่า
ฮะพวกเรา
ว่า ว่าให้มาน้ำกัน
ไม่มาหนึ่ง
เพราะว่ามันขาดแต่เลขบ่มาน้ำกันเนี่ยเนาะสามสี่เก้า
เงืดแค่คือแล้วบ่เงืด
บ่มา
งวดที่มาเลขที่มากันหกตัว มันออกด้วยกัน
เลขที่โอ้โธ่งวดสิมานี่เลขที่บ่มาน้ำกันสิคัดกรองออกมาหกตัวเลย
หกตัว อืม
ก็เท่ากับเหลือตัวหลักอยู่สี่เท่านั้นตัวสั่น
เออ
ปะโธ่
เงืดบ่เงืด
เงือบน่ะเนาะ
เนื้อหนักก็เก่าอีกขั้นปานนั่นน่ะตา
หกตัวไม่ออก นอนแต่นี่นอนใจเนี่ย
อ่า
นั่นบอก
อ่า
เต็มนัว บอกมาขึ้นมึงนอนใจมึงจะออกนอนบ่น่ะ
อ่า นอนอยู่หั่น
บ่จุดเอา
อืม
เห็นไหมบ่จุด
ซุ่มบ่จุดบ่ออกอีหลีอะ
ห่วยเงืด
เนาะ
บ่จุดบ่
อ่า
มัน
เงืดบ่บ่จุดบ่
มัน มันเครียดให้ตาบ่บัดนี้ซุ่มบ่จุด
แล้วก็ขออภัยเด้อ มันว่าเอ๊ะเอ๊ะขังผู้ขาแล้วโดนแล้วเนี่ย
อ่าให้ผู้ข่าวออกนะแม่
ก็นั่นไง
อืม
บอกกันกับเลข
อ่า
วันที่บ้าบอกกันตรง
เอาบาปนี่เว้ากันกับเลข
โอ้นั่งเชีย
บ่จุดบ่มา
เทั้งเก่งเลขไปเทั้งเว้ากับเลขนี่
อืม
โอ
เห็นบ่บ่จุดมามันมาบ่เนี่ย
้ ครับ
ตายจงงองมีบ่นี่
ไม่จุดไม่มาสี่นี่
อืม
เลขมามาน้ำกันสี่สาม มีสามมีสี่มีอย่างนั้น
เก่า
มีสามมีสี่มีเก้าบ่มาจับคู่กันเลย
อืมว่านี่ มึงตายนี่
อืม
หัวนี้มาหามันสุนเฮาเด้
โอ้มันขาดแล้ว
พี่น้อง
เอฟซีก็บอกว่าเฝ้าไปตามเด้อเขาว่าเฝ้าไปตามมันพ่อตาทองสุขไว้เด้อเราสิปล่อยเมื่อใดไปถามอย่างเร่งด่วนเลยว่าซั่น
นี่
จะว่าได้มาตัว
เนาะ
เอาเงินไปให้เรานำว่าซั่น
พวกตัวก็ได้เงินนี่เดี๋ยวว่าสมาชิกตัวเป็นแสนคนแล้วล่ะฮู้จัก
ครับผม
แล้วก็ก็ทยอยตัว
ครับ
บ่เกี่ยวกัน นอกจากนั้นเรียกเจ้าทุนคุณน้องให้ตัว
ครับ
ให้ตัว
ครับ
บ่เกี่ยวใส่เสียเครื่องหัวหลงนะเอียกหน่อย หมื่นกว่าบาท บ่ได้จกกระเป๋าทุกงวด
ครับ
หมื่นหมื่นสองหมื่น
ครับ
มันเอาเงินเฮาออกค่ารถมันเงืดถึงบ่เงืด
ครับ ครับ มาเงือดตรง
เนาะ มันจึงมาบ่เศร้า
อืม
รักไหม
อ้าวจังไดงวดสิมานี่ก็ให้เข้าอีกให้เอฟซี
เอาอีก
ได้โชคได้ชัยนำเนาะพอเนาะ
อืม
เลขมันก็มีถูกมีผิดแต่ว่ามันถูกดูเกินไปแล้วมันอัศจรรย์แล้วเดี๋ยวนี้
เจ้าว่าบอก ว่าเมื่อคืนนี่จะพากันเต้นแน่นมันเจ็บขางวดเต้นงวดสิมาเด้อว่า
บ่
เมื่อคืนนี่บอกบ่ได้ยินบ่มือ
ว่างไดก่อน
มือเรียกออกจะพากันเต้นมันเจ็บขาเรียกออก
โอ้ โอ้เลขที่ออกอย่าพากันเต้นดีใจหลาย
เพิ่นมานี่กินของหิว
ห้องโห่โทษสังกาอะไรมันสิเก็บขาซั่นบ่
ย่านเพิ่นเจ็บขา
โอ้โอ้ยเป็นห่วงขาเขาเจ้า
งวดสิมาถ้าเต้นงวดสิมานำ
โอ้งวดสิมาก็สิเต้น
บ่ได้ขึ้นบ่ได้ยินหมองขึ้น
โอ้บักยี่สิบสี่งวดนี่สิได้ก็สิได้เต้นคือกัน
เต้นกัน
โอ้คักแล้วสั่นกันว่าจั่ง
เดี๋ยวนี้ยังบ่ทันดอกมืดตึ๊บไปเฮ็ดสูตรกันมา
อืม ครับ
เดี๋ยวนี้มืดตึ๊บตึ๊บตัวใด
อ่ะอีกอีกอีกจักมื้ออีกอีกมื้อใดก็งวดสิมาสิปล่อยมื้อใดก็
บ่เกินเจ็ดมื้อเฮ็ดได้ เจ็ดมื้อเฮ็ดได้แล้วให้ผู้ใดก็ได้
อืม
ก็นี่ปล่อยไปคนที่คิดกัน
คนสิผิดกัน
ไม่ได้คิดกัน เจ้ามือเขาได้ขายแล้ววันที่สิบกว่านี่แหละเขาจะเริ่มขายเลข
ครับ
ได้ยินคนให้ ว่าก็เลขตาสูบ่ขายหรอกคนคนก็ซื้อตัวหาที่บาทพวกกล้าซื้อตัวนี้ทั่วมา
ครับครับ
หาที่บาทตั้งแต่เขาซื้อตัวที่สองบาท
ครับ
ตัวหาที่บาทซื้อ ให้เครื่องเดียวเขาก็เอา
ครับ ครับผม
เอาเงินมันตัวกันให้เด็กขึ้นมาก็เอา
เออ
มันจะมีถือไว้เขาก็ดีใจ
เออ